Hello students, English Grade 5 นะคะ ภาษาอังกฤษชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 นะคะ Unit 6 เหมือนเดิม ในเรื่องเดิมเรื่อง Important Days นะคะ แต่เราพบกันใน part 9 นะคะ ก็คือครั้งที่ 9 แล้วนะคะ ไปดูกันเลย Let's go. โอเคค่ะ ก่อนที่จะไปขึ้นเนื้อหาใหม่นะคะ เรามาดู practice 1 ก็คือเฉลยแบบฝึกหัดหรือ worksheet ในชั่วโมงที่แล้วกันนะคะ Say the sentences and match them to the pictures ก็คือนะคะ ให้นักเรียนเขียนประโยคหรือพูดประโยคนะคะ ตามรูปภาพ แล้วก็โยงหมายเลขด้วยให้ตรงนะคะ โอเค ข้อที่ 1 นะคะ I visited my grandparents ถูกไหมคะ ข้อที่ 1 อยู่หมายเลข 1 นะคะ ก็คือ I visited my grandparents ก็คือฉันไปเยี่ยมญาติปู่ย่าของฉันนะคะ โอเค ต่อไป number 2 คือภาพที่ 2 นะคะ ภาพที่ 2 ก็คือ I went shopping. I went shopping. ฉันไปช้อปปิ้งนะคะ ถูกไหมคะนักเรียน ต่อไปเฉลยข้อที่ 3 ไป 4 ก่อนเนาะ ข้อที่ 4 ก็คือ I played games online. I played games online. ฉันเล่นเกมทางออนไลน์นะคะข้อที่ 3 Look at the picture ภาพที่ 3 ข้อที่ 3 คือ I watched a movie. I watched a movie. ฉันดูภาพยนตร์หรือดูหนังนะคะ ต่อไปเป็นข้อที่ 5 เป็นภาพ temple ใช่ไหมคะ temple ก็คือวัดเนาะ I went to the temple. I went to the temple. ฉันไปวัดมานะคะ ข้อสุดท้าย the last ก็คือข้อที่ 6 เป็นภาพของเด็กผู้หญิงกำลังเล่นเปียโนนะคะ ประโยคก็คือ I had a piano lessons. I had a piano lessons. โอเค ทั้ง 6 ข้อนี้ถูกไหมคะ ถ้าถูกก็ไปดูในสไลด์ต่อไปเลยค่ะ Speak one listen and say ก็คือเรามาฝึกพูดฝึกอ่านกันดีกว่านะคะอันนี้เป็นภาพนะคะ เป็นภาพเด็กผู้ชาย เด็กผู้ชายกับเด็กผู้หญิงนะคะ สนทนากัน เด็กผู้ชายเป็นคนถามคำถาม the questions. What did you do on Sunday? What did you do on Sunday? อันนี้จะเป็นการถามถึงปัจจุบันอนาคตหรืออดีตคะคำถามอันนี้ขึ้นถามด้วย did D I G what did you do on Sunday ก็คือคุณทำอะไรในวันอาทิตย์ที่ผ่านมานะคะ ถามถึงอดีตคือสิ่งที่เกิดมาแล้วนะคะเด็กผู้หญิงคนนี้ก็เลยตอบว่า in the morning. In the morning คือตอนไหนคะ เวลาไหน เวลาเช้า In the morning เวลาเช้า I went to the temple with my family. I went to the temple with my family. เห็นไหมคะคำว่า went มาจาก verb ช่องที่หนึ่งเท่ากับ go นะคะ G O ก็คือ go หมายถึงอะไรคะ ไป อ่ะ ฉันไป the temple ก็คือวัดใช่ไหมคะ ฉันไป with my family. My family ก็คือครอบครัวของฉัน And then I had a piano lesson in the afternoon. And then และถัดจากนั้น I had a piano lessons in the afternoon ก็คือหลังจากนั้นฉันก็ไปเรียนเปียโนใน afternoon ในภาคไหนคะ ตอนบ่ายนะคะ ตอนบ่าย อันนี้ก็คือเป็นการเล่าเรื่องในสิ่งที่เกิดขึ้น on Sunday ก็คือในวันอาทิตย์ โอเคนะ ในคำที่เราจะแสดงถึงเหตุการณ์ที่ผ่านมาในอดีต มีคำไหนบ้างที่เราไปใช้ในประโยคที่แสดงว่าเหตุการณ์นั้นมันเกิดผ่านมาแล้ว โอเค ไปดูกันคำที่แสดงถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในอดีตนะคะ มีคำอะไรบ้าง โอเค คำแรกนะคะ เหมือนที่เราเรียนในคลิปที่ผ่านมาใช่ไหม เหตุการณ์ที่ผ่านมาเราจะใช้คำว่า yesterday. Yesterday ก็คือเมื่อวานนี้นะคะ เมื่อวานนี้ ต่อไปคำที่สอง last Sunday last Sunday ก็คือวันอาทิตย์ที่ผ่านมา Sunday ก็คือวันอาทิตย์ใช่ไหม last ก็คือที่ผ่านมา last Sunday ก็คือวันอาทิตย์ที่ผ่านมาแล้วนะคะโอเค last week last week ก็คือยังไงคะ week ตัวนี้ก็คือสัปดาห์ สัปดาห์ที่ตัวหนังสือครูไม่สวยเนาะสัปดาห์ที่แล้วนะคะสัปดาห์ที่แล้วสัปดาห์ที่แล้วนะคะเป็นคำที่แสดงกับเหตุการณ์ที่ผ่านมาแล้วเนาะครูไม่เขียนนะคะต่อไป 2 days ago two คือเท่าไหร่คะ two คือ2 days คือวัน2วัน ago ก็คือแสดงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแล้วนะคะ2วันที่แล้วหรือ2วันที่ผ่านมาคำต่อไป last month last month ก็คือ month ตัวนี้ก็คืออะไรคะJanuary February March April May June July August อันนี้ก็คือเดือนใช่ไหม last month ก็คือเดือนที่ผ่านมานะคะจะไป last year last year ก็คือปีที่แล้วนะคะปีที่ผ่านมาแล้ว อันนี้ก็คือคำที่ไปเขียนในประโยค ซึ่งเป็นการบ่งบอกถึงว่าเหตุการณ์นั้นมันเกิดขึ้นมาแล้วในอดีตนะคะ นักเรียนจำให้ได้นะว่ามีคำไหนบ้างนะคะโอเค ต่อไป เรามาฝึกถามประโยคกันดีกว่าเนาะ Look at the pictures ก็คือดูรูปภาพ Ask and answer the questions ก็คือถามแล้วก็ตอบคำถามนะคะในสไลด์นี้นะคะนักเรียนก็จะเป็นการถามนะคะเป็นประโยคที่ถามเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในอดีตนะคะถามโดย what did แล้วก็มี she she อันนี้ก็คือเธอผู้หญิง he ผู้ชายแล้วก็อะไรคะคำว่า they ใช่ไหม they นะคะเป็น what did she do last weekend weekend ตัวนี้ก็คือสุดสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะถาม she เธอผู้หญิง he เป็น what did he do last weekend หรือถามเขาหลายคนนะคะ what did they do last weekend นะคะ อันนี้ก็คือการถามในเรื่องอดีตเนาะมาดู look at the picture ภาพแรกนะคะเป็นการตั้งคำถามเหมือนเดิมเนาะในรูปนี้เนี่ยในภาพนี้นี่มีคนกี่คนคะมีสองคนเพราะฉะนั้นต้องเป็นเขาทั้งหลายใช่ไหม ประโยคที่ถามก็ต้องเป็น they ใช่ไหมคะ What did they do last week? What did they do last week? ก็คือในสัปดาห์ที่ผ่านมาเขาทำอะไรนะคะถาม they ก็ต้องตอบ they ใช่ไหมคะ They went shopping went ตัวนี้ก็คือ go นั่นเอง แต่มันเป็นเหตุการณ์ที่ผ่านมาแล้ว เราก็เลยเปลี่ยน go ไปเป็น went ซึ่งเป็นกริยาช่องที่2นะคะ เป็น they went shopping นะคะโอเค next ภาพที่2นะ ภาพที่2อันนี้เป็นผู้ชาย ผู้ชายใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นผู้ชายเราต้องใช้ he นะคะ เป็น what did he do yesterday? What did he do yesterday? ก็คือเขาทำอะไรเมื่อวานนี้นะคะ โอเค ถาม he ก็ต้องตอบ he ตัวนี้นะคะ แล้วก็สิ่งที่เขาทำนะ สิ่งที่เขาทำก็คือ play game ในที่นี้คำว่า play นะคะ play play คือช่องที่1เนาะ ถ้าเป็นช่องที่2ในเหตุการณ์ที่ผ่านมาก็จะเติม ed ก็เป็น he played games online. He played games online นะ เขาเล่นเกมออนไลน์ โอเค อันนี้ก็คือตัวอย่างในการตั้งคำถามเกี่ยวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในอดีตนะคะ ซึ่งในคลิปที่ผ่านมาครูก็สอนแล้วแหละนะคะ ในชั่วโมงนี้ก็เป็นการทบทวนอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็เอาพฤติกรรมหรือว่ากิจกรรมที่ทำมาเพิ่มเติมให้กับนักเรียน อย่าลืมว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในอดีตนักเรียนต้องใช้ verb ในช่องที่2นะคะ เข้ามาเป็นคำตอบนะ โอเค อันนี้ก็คือตัวอย่างเราไปดูแบบฝึกนักเรียนไปดูแบบฝึกกันเลยนะคะ Worksheet ก็คือใบงานเนาะ Look at the pictures and answer the questions ก็คือถามแล้วก็ตอบให้นักเรียนดูภาพแล้วตอบคำถามให้ถูกต้องนะคะ ภาพที่1เป็นภาพ the temple ใช่ไหม เป็นภาพวัดคุณครูตั้งคำถามด้วย What did you do last Sunday? What did you do last Sunday? ก็คือคุณทำอะไรในวันอาทิตย์ที่ผ่านมาแล้วนะคะ เราก็มาดูรูปภาพ ภาพอันนี้ก็คือไปวัดนะคะถ้าไปวัดจะตอบว่ายังไง ถาม you เราต้องเปลี่ยน you มาเป็นอะไรคะ เป็น I ใช่ไหม I และกิจกรรมที่ทำก็คือไปวัดคำว่าไปคืออะไรคำว่าไปก็คือ go แต่ว่า go นั้นต้องเป็น verb ช่องที่2ใช่ไหมก็ต้องเป็น went I went went อะไรอะคะเนี่ยตรงเนี้ยคือภาพอะไรคะภาพวัดใช่ไหม I went the temple วัดก็คือ temple เนี่ยเห็นไหมคะ I went the temple นะคะต่อไปข้อที่2เนาะข้อที่2นี่จะเป็นการถาม What did they do last week? What did they do last week? ทำไมครูถึงใช้ they ขึ้นมาเป็นคำถามก็เพราะว่าหลายคนใช่ไหมคะเนี่ยนี่ three persons ก็คือ3คนถาม they ก็ต้องตอบเป็น they นะคะเอา they มา แล้วก็ตามด้วยเนี่ยรูปภาพนี้คืออะไรกิจกรรมที่ทำคืออะไรนักเรียนก็ทำลงไปข้อที่3 What did she do yesterday? What did she do yesterday? ก็คือเธอทำไมถึงเป็น she ก็เพราะว่าในภาพนี้เป็นเด็กผู้หญิงใช่ไหมคะอ่ะเวลามาตอบเนี่ยต้องทำยังไงเอาอะไรมาแล้วตามด้วยสิ่งที่ผู้หญิงคนนี้กระทำนะคะเป็นยังไงฝึกซ้ำย้ำทวนนะคะในเรื่องเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในอดีตทั้งคำถามแล้วก็คำตอบนะคะทั้ง question ทั้ง answer นักเรียนก็คงจะเริ่มทำได้แล้วแหละใช่ไหมเพราะว่าเป็นคลิปที่2แล้วในการถามเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในอดีตคุณครูก็หวังว่านักเรียนคงจะตอบถูกกันทุกคน ง่ายๆใช่ไหมคะถ้านักเรียนเข้าใจแล้วโอเคทำให้เสร็จทั้ง3ข้อเลยนะคะให้นักเรียนถูกทุกข้อเป็น good job ไปเลยโอเคค่ะ